สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่าน ผมเอกชัยชัยตระกูลทองครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท STC คอนกรีตโปรดัคท์ จำกัดมหาชนครับ
ค่ะ ดิฉันอมรวรรณ ชัยตระกูลทองค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงิน บริษัท STC คอนกรีตโปรดัคท์ จำกัด มหาชนค่ะ
ครับ ก็วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการรายงานประจำไตรมาสนะครับ หรือ Opportunities Day นะครับ ประจำไตรมาสหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ในวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ แล้วก็อัปเดตข้อมูลของบริษัทนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็แผนงานนะครับ ในช่วงในปีนี้นะครับ ให้กับนักลงทุนทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ครับในวันนี้นะครับหัวข้อหลักๆเราก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสี่หัวข้อนะครับ ก็คือเป็นภาพรวมของบริษัทนะครับ แล้วก็เป็นแผนธุรกิจในปีนี้ แล้วก็มีภาพรวมนะครับในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา แล้วก็มีรายงานทางการเงินนะครับ ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ บริษัทเรานะครับ ชื่อบริษัท STC คอนกรีตโปรดัคท์ จำกัดมหาชนครับ เราเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายนะครับ ผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่ใช้สำหรับงานก่อสร้างทั่วไปนะครับ เช่นงานเสาเข็ม แผ่นพื้น ท่อระบายน้ำนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปชนิดอื่นๆนะครับ เช่น แผ่นสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สำเร็จรูปประกอบบ้านต่างๆนะฮะ แล้วก็เราผลิตคอนกรีตผสมเสร็จด้วยเช่นกันนะครับ คอนกรีตผสมเสร็จก็คือเป็นคอนกรีตสดนะครับที่ใส่รถโม่ แล้วก็นำไปเทนะครับ ตามหน้างานตามหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็เรามีงานบริการด้วยนะครับ เป็นงานบริการปั้นจันนะครับ งานบริการปั๊มคอนกรีต แล้วก็เป็นงานบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ครับ วิสัยทัศน์ของบริษัทเรานะครับ เชื่อถือได้ สร้างสรรค์ เอาใจใส่ แล้วก็กล้าคิดกล้าทำนะครับ พันธกิจของบริษัทนะครับ เรามุ่งมั่นสู่ความเป็นหนึ่งด้านคุณภาพของสินค้า ผลิตภัณฑ์ และบริการนะครับ พัฒนาการที่สำคัญของบริษัทนะครับ เราจดทะเบียนก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แล้วในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาถึง ห้าสิบสี่ นะครับ เราก็มีการเพิ่มทุนจดทะเบียนขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับนะครับ มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เราก็ลงทุนนะครับในโรงงาน บนพื้นที่ที่มีศักยภาพใกล้ อี อี ซี นะครับ ก็คือเป็นโรงงานนาวังของเรานะครับ ก็ขยายโรงงานไปใน เขตพื้นที่ที่ใกล้กับ อี อี ซี มากขึ้นนะครับ ในปี หกหนึ่งหกสอง นะครับเราก็แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนนะครับและเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรามีการจดทะเบียนร่วมทุนนะครับเป็นชื่อบริษัท เอส ที ซี Premier Precast นะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราก็มีการขยายกำลังการผลิตอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการที่เราขยายโรงงานในนาวังในโรงงานนาวังเดิมนะครับแต่เป็นในเฟสที่ห้านะครับแล้วก็เรามีการขยายกำลังการผลิตไปที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ธุรกิจของบริษัทนะครับเราก็ประกอบไปด้วยเรามีผลิตภัณฑ์อยู่ทั้งหมดสองรูปแบบนะครับสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปนะครับเช่นแผ่นพื้นเสาเข็มท่อระบายน้ำนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นสำเร็จรูปหล่อจากโรงงานออกไปติดตั้งที่หน้างานนะครับ สินค้ากลุ่มนี้นะครับก็จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการความรวดเร็วในการก่อสร้างนะครับแล้วก็ต้องการความสะดวกสบายแล้วก็ลดต้นทุนนะครับในการก่อสร้างเพื่อไม่ให้มีวัสดุวัสดุสูญเสียที่หน้างานนะครับก็จะเลือกทางเลือกนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์คอนกรีตผสมเสร็จนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าเป็นคอนกรีตที่เราผลิตเป็นคอนกรีตสดนะครับก็จะเป็นใส่รถโม่แล้วก็วิ่งลำเลียงออกไปใช้งานที่หน้างานนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มที่สองนะครับส่วนในรายได้ของบริษัทอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของงานบริการนะครับที่เกี่ยวข้องเช่น ปั้นจันสำหรับตอกเสาเข็มนะครับแล้วก็รถสำหรับ ลำเลียงคอนกรีตหรือรถปั๊มนะครับสำหรับปั๊มคอนกรีตส่งไปในที่ อาคารสูงหรือว่าในระยะไกลนะครับ สัดส่วนรายได้นะครับแบ่งตามผลิตภัณฑ์และบริการของบริษัทนะครับ ผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปนะครับจะทำรายได้ให้บริษัทอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลิตภัณฑ์คอนกรีตผสมเสร็จอยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รายได้งานบริการอื่นๆเนี่ยอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีสำนักงานแล้วและสำนักงานและโรงงานนะฮะอยู่ในพื้นที่สองภาคนะครับเป็นภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับฐานใหญ่เราเนี่ยจะอยู่ภาคตะวันออกก็คือจังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ที่เมืองพัทยานะฮะเรามีโรงงานอยู่ที่พัทยาอยู่สองโรงนะครับแล้วก็โรงงานอยู่ที่สาขาหนองปลืออยู่หนึ่งโรงนะครับแล้วก็สาขานาวังก็คือตำบลหนองปลาไหลอีกหนึ่งโรงงานนะครับส่วนภาคกลางเรามีโรงงานอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านฉางอำเภอเมืองนะครับจังหวัดปทุมธานีครับ สัดส่วนรายได้นะครับ แบ่งตามประเภทของลูกค้านะฮะเรามีลูกค้าในกลุ่มของงานเอกชนนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โครงการที่เป็นคู่สัญญาของรัฐนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นร้านค้าและเอเย่นต์นะฮะอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการขายปลีกเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบันนะครับเรามี backlog นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านบาทนะฮะ backlog ในหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านเนี่ยแบ่งเป็นสองก้อนนะครับก็คือรับรู้มาแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าล้านนะครับแล้วก็กำลังจะรับรู้ backlog เข้ามาเนี่ยก็คือกำลังจะเซ็นสัญญาเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบล้านนะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่า backlog ในช่วงไตรมาสหนึ่งนี้นะครับเรามี backlog เพิ่มขึ้นนะฮะหลังจากที่ในช่วงไตรมาส ที่สามและสี่ที่ผมได้นำเรียนรายงานไปเมื่อไตรมาสที่ผ่านมานะครับ backlog เราลดลงนะฮะอันนั้นสืบเนื่องจากงานของรัฐบาลที่ ลดลงนะครับแล้วก็ยังไม่ประกาศงบประมาณนะครับยังไม่อนุมัติงบประมาณดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเองเนี่ยซึ่งงบประมาณเนี่ยทยอยอนุมัติออกมา โครงการต่างๆออกมาได้แล้วนะฮะเราก็เก็บงานส่วนตรงนี้นะครับขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งเท่านะครับจาก backlog ครั้งที่ผ่านมาที่อยู่ประมาณ เก้าสิบล้านนะฮะ แปดสิบล้านนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย backlog เราอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านนะฮะ เป้ารายได้นะครับที่ตั้งไว้ในปีนี้นะครับเราตั้งเป้าเติบโตประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็โครงการในปีนี้นะครับเราก็มีโครงการที่เราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับแล้วก็ เราจะมีการขยายฐานลูกค้านะฮะออกไปในพื้นที่โซนภาคกลางมากขึ้นนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกให้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ในโครงการ อี อี ซี นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการขยับมากขึ้นนะครับหลังจากที่ ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะฮะปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็พื้นที่ที่มีศักยภาพใกล้ๆกับโซนนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ อี อี ซี เนี่ยนะฮะก็ มีความคึกคักมากพอสมควรโดยเฉพาะ บริเวณที่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนะครับจะสังเกตได้จากราคาที่ดินที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ ที่อยู่อาศัยนะครับประเภทอพาร์ตเมนต์แล้วก็ เป็นที่อยู่อาศัยแนวราบนะครับ บริเวณรอบๆนิคมเนี่ยก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นมากพอสมควรนะครับ ดูจากรายได้ของบริษัทนะครับก็สอดคล้องกับ ข้อมูลสถานการณ์ในพื้นที่ครับ เรื่องของการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับปัจจุบันเนี่ยบริษัทได้มีการลงทุนนะครับในโรงงานนาวังเฟสที่ห้าที่เราได้มีการลงทุนในช่วงที่ผ่านมานะฮะ เรามีการซื้อเครื่องจักรนะครับเป็นเครื่องจักรที่สามารถผลิต พวกอุปกรณ์วัสดุแผ่นทางเท้านะครับแล้วก็เป็นวัสดุประกอบนะฮะอย่างเช่นขอบคันหินต่างๆนะฮะ เครื่องจักรเนี่ยเราก็จะสามารถผลิตสินค้าในกลุ่มนี้นะครับเพื่อตอบโจทย์ขยายฐานลูกค้าเราให้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเนื่องจากเดิมเนี่ยเรายังไม่เคยมีผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรา กำลังติดตั้งนะครับเครื่องจักรซึ่งคาดว่าจะสามารถรับรู้รายได้ได้เนี่ยภายใน ไตรมาสที่สามช่วงปลายๆนะครับถึงไตรมาสสี่ช่วงต้นนะครับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ก็จะสามารถออกสู่ตลาดได้ครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของสินค้าสำเร็จรูปที่เรามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของฐานรากสำเร็จรูปนะครับสำหรับงานอาคารแล้วก็สำหรับงานบ้านจัดสรรนะครับก็สินค้ากลุ่มนี้ก็จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้า ผู้รับเหมานะฮะที่ต้องการความรวดเร็วแล้วก็ให้ทันต่อสัญญางานในการก่อสร้างนะครับก็จะเลือกใช้สินค้าสำเร็จรูปมากขึ้นครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องรายงานตัวเลขทางการเงินนะครับขอเชิญคุณอมรวรรณครับ
ค่ะในส่วนของเอ่อภาพรวมของผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ บริษัทมีรายได้รวมจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสามห้า ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะคะ คิดเป็นร้อยละ หกจุดเก้าแปด ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้านะคะ ก็สืบเนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการขยายกำลังการผลิตนะคะ ในส่วนของโรงงานนาวังเฟสห้าไปในปีที่แล้วนะคะ รวมถึงมีการเพิ่มกลุ่มลูกค้านะคะ ในโซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ รวมถึงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเพิ่มเติมจากการที่เราได้ขยายสาขาไปยังบริเวณจังหวัดปทุมธานีนะคะ รวมถึงการเติบโตนะคะของงานภาครัฐนะคะ ที่ก็ทยอยเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องถึงแม้จะมีช่วงที่สะดุดไปบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังถือว่า เอ่อทางบริษัทก็ยังสามารถทำกำไรทำรายได้ได้ในอัตราที่สูงขึ้นค่ะ ในส่วนของกำไรขั้นต้นและอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ บริษัทมีกำไรขั้นต้นจำนวน ยี่สิบเก้าจุดหกแปด ล้านบาทนะคะ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเก้าห้า ค่ะ ซึ่งลดลง ศูนย์จุดหกหนึ่ง ล้านบาทนะคะ คิดเป็นร้อยละ สองจุดศูนย์สาม ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้านะคะ ก็คือสืบเนื่องจากว่า เอ่อ งานที่เราได้มาเนี่ยก็ เอ่อค่อนข้างอยู่ในสภาวะตลาดแข่งขันที่สูงมากนะคะ ทำให้ เอ่อ ตัวอัตรากำไรขั้นต้นที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็ลดน้อยลงกว่าไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วนิดนึงนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายค่ะในไตรมาสที่หนึ่งนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะบริษัทมีค่าใช้จ่ายในการขายเพิ่มขึ้น สองจุดหกสอง ล้านบาทค่ะคิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดสามห้า ค่ะสืบเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของบุคลากรนะคะในด้านงานขายค่ะรวมถึงต้นทุนนะคะจากการขนส่งนะคะที่ผันแปรไปตามยอดขายนะคะและในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะบริษัทมีค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะลดลง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนะคะคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้านะคะ ในส่วนของต้นทุนทางการเงินค่ะในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะบริษัทมีค่าใช้จ่ายทางการเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาทนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้านะคะสืบเนื่องจากว่าเอ่อตามที่ได้เรียนแจ้งไปค่ะก็ทางบริษัทเนี่ยยังมีการลงทุนนะคะในเอ่อโครงสร้างของโรงงานอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งต้นทุนทางการเงินของเราเนี่ยเราเลือกใช้เป็นต้นทุนจากสถาบันการเงินนะคะก็จะส่งผลกระทบให้เรามีตัวเลขของต้นต้นทุนทางการเงินที่สูงกว่าในไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วค่ะ ในส่วนของกำไรสุทธิและอัตรากำไรสุทธิค่ะในไตรมาสที่หนึ่งนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทมีขาดทุนสุทธิอยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาทค่ะก็ลดลง สี่จุดสี่หก ล้านบาทนะคะคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์สี่ ค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้านะคะสืบเนื่องจากว่าเออทั้งถึงแม้ว่าบริษัทจะสามารถทำรายได้ในอัตราที่สูงขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปในช่วงต้นก็คือเอ่อตัวอัตรากำไรขั้นต้นของเราเนี่ยทำได้ลดลงกว่าปีที่แล้วนิดนึงนะคะก็ส่งผลให้ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยของเราก็มีผลขาดทุนนะคะมาจากสภาวะการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะคะในช่วงนี้ค่ะ ค่ะเอ่อ ภาพรวมสถานะทางการเงินนะคะในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะบริษัทมีสินทรัพย์รวมนะคะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ล้านบาทนะคะก็ลดลง สองจุดหกแปด ล้านบาทค่ะคิดเป็น ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อมีทรัพย์หนี้สินรวมนะคะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่สาม ล้านบาทนะคะก็ลดลง ศูนย์จุดหกเจ็ด ล้านบาทนะคะคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะและมีส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะรวมอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้าจุดแปดสี่ ล้านบาทค่ะลดลง สองจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาทนะคะก็สืบเนื่องจากผลขาดทุนดังที่ได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินที่เกี่ยวข้องอื่นๆค่ะอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนนะคะในไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะคะแล้วก็อัตราส่วนหนี้สินส่วนที่มีภาระดอกเบี้ยต่อทุนนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ค่ะ R อาร์ โอ เอ นะคะ Return on Asset อยู่ที่ ติดลบ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะคะ แล้วก็ อาร์ โอ อี อยู่ที่ติดลบ สองจุดหนึ่งเก้า ค่ะ ในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญอื่นๆนะคะ อัตราส่วนสภาพคล่องนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด เท่าค่ะ อัตราส่วนสภาพคล่องหมุนเวียนนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่าค่ะ ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม วันค่ะ อัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือนะคะ อยู่ที่ เก้าจุดห้าแปด เท่าค่ะ ระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด วันค่ะ และระยะเวลาชำระหนี้เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด วันค่ะ ค่ะ ในส่วนของคำถามนะคะ เบื้องต้นมีคำถามเข้ามานะคะ บางคำถามนะคะ
เอ่อคำถามนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ gross margin ที่ดีขึ้นมากในไตรมาสนี้มีสาเหตุจากอะไรครับ จากราคาวัตถุดิบที่ลดลง หรือสัดส่วนการขายที่มี margin เยอะขึ้น และในและในอนาคตปีนี้จะยังสูงต่อเนื่องหรือเปล่าครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เรื่องของการควบคุมต้นทุนเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อราคาขายเนี่ยในช่วงในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับก็ยังอยู่ในภาวะที่แข่งขันรุนแรงต่อเนื่องจากไตรมาสสี่นะครับเนื่องจากไตรมาสสามกับไตรมาสสี่เนี่ยเป็นช่วงไตรมาสที่งานในตลาดหดหายไปเยอะเนื่องจากงานของงบประมาณของภาครัฐเนี่ยที่ยังไม่ออกอย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการที่เรา ทยอยส่งสินค้าที่เราเก็บ backlog มาในช่วงของไตรมาสสามและสี่นะครับก็ทำให้ margin ในส่วนนี้บางลงแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ดีขึ้นก็คือเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับทีนี้ถ้าเทรนด์นะครับถามเรื่องเทรนด์ต่อเนี่ยว่าในเทรนด์ของต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นยังไง ผมมองว่าเทรนด์จากนี้ไปเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นนะครับจะสังเกตเรื่องของ backlog ที่ผมได้ทยอยเก็บเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับทางบริษัทเนี่ยก็ได้เล็งเห็นเรื่องของโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสามและสี่ปีนี้นะครับเราก็เลยตอนนี้ก็พยายามที่จะตุน backlog เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็คิดว่าตัวเลขน่าจะดีขึ้นนะครับ ข้อที่สองนะครับกิจกรรมใดทางเศรษฐกิจที่มีผลต่อยอดการขายของบริษัทมากที่สุดครับ รบกวนสามอันดับเช่นการท่องเที่ยวโรงแรมหรือร้านอาหาร กิจกรรมทางเศรษฐกิจจริงๆแล้วเนี่ยเมือง เมืองที่ที่เป็นหัวใจหลักของบริษัทนะครับก็คือจังหวัดชลบุรีแล้วก็ภาคตะวันออก อี อี ซี นะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็มีศักยภาพอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรืออุตสาหกรรมที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ กิจกรรมที่ท่านผู้ถือหุ้นได้สอบถามเข้ามานะครับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดมีการกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวหลังอย่างยกตัวอย่างเช่นหลังช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับอันนั้นเนี่ยทำให้ กิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นตัวที่กระตุ้นนะครับทำให้ภาคการใช้จ่ายแล้วก็การก่อสร้างเนี่ย เพิ่มสูงขึ้นนะครับ จากตัวเลขของการก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับก็จะสังเกตว่าเติบโตต่อเนื่องอย่างเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ประกอบกับเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมนะฮะที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเริ่มมีการขยับขยายการก่อสร้างในนิคมอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นผลทำให้ บริเวณโดยรอบนิคมเนี่ยก็จะเกิดการก่อสร้างที่อยู่อาศัยหรือร้านอาหารเพิ่มเติมขึ้นซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะสอดคล้องที่ทำให้บริษัทนะครับได้ขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะถ้าท่านผู้ถือหุ้นท่านใดนะคะมีคำถามนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทางของทางตลาดหลักทรัพย์ได้เลยนะคะหรือว่าจะทิ้งคำถามไว้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเรานะคะถ้าท่านใดที่เข้ามาดูทีหลังจากจบไลฟ์ตอนนี้นะคะก็ขอฝากช่องทางติดต่อไว้นะคะมีคำถามเพิ่มเข้ามาค่ะเดี๋ยว
คำคำถามเพิ่มมาครับ ไม่น่าจะเป็นของบริษัทเรานะครับเรื่องของถามเรื่องการขายฝาจีบ ไม่น่าจะใช่ครับ ครับ ขออนุญาตนะครับในช่วงที่ระหว่างรอคำถามจากท่านผู้ถือหุ้นนะครับขออนุญาตอัปเดตนะครับเรื่องของ ปัจจุบันนี้ผมเข้าใจว่าทุกๆท่านน่าจะค่อนข้างกังวลเรื่องของ สภาพภูมิอากาศนะครับที่ค่อนข้างร้อนนะฮะก็บริษัทเราเองเนี่ยเราได้มีการ จัดทำนะครับแล้วก็ได้มีการปรับปรุงเรื่องของระบบกระบวนการผลิตนะฮะเพื่อให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เข้าร่วมของโครงการส่งเสริมใช่ไหม อี เอส จี ใช่ไหมครับของตลาดด้วยนะฮะแล้วเราก็ได้มีการ ปรับปรุงกระบวนการผลิตภายในโรงงานลดการใช้พลังงานลงนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เป็นผลิตภัณฑ์สีเขียวเช่น ปูนซีเมนต์นะครับที่เป็นวัตถุดิบหลักของบริษัทเนี่ยเราก็ใช้วัตถุดิบที่เป็นปูนซีเมนต์ฉลากเขียวหรือปูนซีเมนต์ไฮบริดนะครับเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับที่เป็นวัตถุดิบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหล็กก็ดีนะครับแล้วก็พยายามเลือกใช้โรงงานนะครับที่ได้ผลิตภัณฑ์ฉลากเขียวนะฮะแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกันนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละชนิดคิดเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ครับเช่นเหล็กแผ่นกี่เปอร์เซ็นต์อลูมิเนียมกี่เปอร์เซ็นต์ ที พี เอ๊ะอันนี้คำถาม ไม่น่าจะเป็นของเราหรือเปล่าครับ
อาจจะสลับห้องกันเพราะว่าน่าจะมีประมาณ
อาจจะสลับห้องกันนะครับ น่าจะมีหลายห้อง
หนึ่งถึงสอง บริษัทที่ไลฟ์พร้อมกันนะคะ
ครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยทางบริษัทนะครับก็ปัจจุบันกำลังศึกษาเรื่องของแนวทางการนำ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น โซลาร์เซลล์นะฮะเอามาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในโรงงานนะครับกำลังศึกษาเรื่องจุดคุ้มทุนอยู่นะฮะเนื่องจากว่าโรงงานเราเนี่ยมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับแต่ว่าอุปสรรคที่สำคัญในการที่จะผลิตพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยของโรงงานก็คือเรื่อง ฝุ่นนะครับที่ ในบริเวณโรงงานที่เราตั้งอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีฝุ่นที่เกิดจาก การก่อสร้างนะครับหรือว่าพื้นที่ข้างเคียงที่ ไม่ได้เป็นป่านะฮะทำให้ ตัวฝุ่นเนี่ยไปจับแผงโซลาร์เซลล์ที่เรากำลังศึกษาอยู่จุดคุ้มทุนก็จะต่ำลงนะฮะตอนนี้เรากำลังศึกษาตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะก็ถ้าเผื่อเข้าใจว่าตอนนี้หลายๆท่านอาจจะกำลังยุ่งเพราะว่าเป็นช่วงออกงบ คิว หนึ่ง ยังไม่ Final ยังไม่ยังออกไม่ครบทุกบริษัทนะคะหลายๆท่านก็อาจจะยังยุ่งในกับเรื่องของการติดตามเรื่องของงบการเงินนะคะยังไงก็ทางบริษัทเราก็ขอฝากช่องทางติดต่อนะคะทาง
ครับ
ไอ อาร์ ของเรานะคะก็ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆก็สามารถหาพวกเราได้ใน แอท ไซน์ เอส ที ซี Concrete นะคะหรือว่าจะอีเมลมาสอบถามได้ทางอีเมล ไอ อาร์ แอท ไซน์ เอส ที ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าจะสอบถามเข้ามายังเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะคำถามต่างๆก็จะถูกทางทีม ไอ อาร์ รวมถึงตัวดิฉันเองแล้วก็คุณเอกนะคะก็จะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ช่วยตอบคำถามแก่ท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะที่สนใจค่ะ ค่ะ แล้ว
เอ่อเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่เรากำลังจะเอ่อ กำลังกำลัง ดำเนินการติดตั้งเครื่องจักรกันนะครับที่เราที่เราได้นำเรียนไปก็คือเราจะมีผลิตภัณฑ์กลุ่มที่เป็นพวกวัสดุตกแต่งนะครับที่เป็นวัสดุตกแต่งทางเท้านะฮะกลุ่มนี้เนี่ยก็จะสามารถสร้างรายได้ให้บริษัทเพิ่มขึ้นนะครับเอ่อเราก็เครื่องจักรเราเนี่ยจะสามารถผลิตแผ่นทางเท้าอย่างที่เราทราบทราบกันดีนะครับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมหลายทรงนะครับแล้วก็มีแผ่นทางเท้าที่เป็นลักษณะตัวหนอนนะฮะบล็อกตัวหนอนบล็อกรูปตัว ไอ นะครับบล็อกรูปหกเหลี่ยมบล็อกรูปแปดเหลี่ยมบล็อกรูปคทาอย่างนี้นะครับก็เราก็จะสามารถผลิตภัณฑ์สามารถผลิตผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ได้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยใช้มากนะครับ ในโครงการจัดสรรนะฮะแล้วก็โครงการที่เป็นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ของภาครัฐเองก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเท้าฟุตบาทนะครับหรือว่าสวนสาธารณะนะครับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยเราได้มีการทำการศึกษามาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยได้ตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ ในนาวังโรงงานนาวังเฟสที่ห้าของเรานี่เองนะครับ
ค่ะก็ถ้าถ้าถ้านักลงทุนท่านใดนะคะได้มาดูย้อนหลังแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนะคะที่ได้แจ้งไว้นะคะก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อยังไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมงั้นเราสองคนก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่กับเอ่องาน Opportunity Days ประจำไตรมาสหน้านะคะค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ